นะ ท่านพูดอย่างนี้จริงๆครับ แล้วก็ ที่ตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่บัวสิริปุณโญท่านเคยมีนิมิต แล้วก็บอกว่า ผู้ที่เข้ามานะครับปฏิบัติธรรมหรือเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับวัดป่าหนองแซงจะโปรดผู้หญิงได้มาก วันนี้กวาดตาตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลัง มีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไปได้ไปเถอะครับ ช่วยหลวงปู่สร้าง เอาบารมีตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันตนเอง ไปให้พ้นโลกนะครับ อย่างที่หลวงปู่สอนผมประโยคเดียวท่านไม่ได้สอนมากเลย ท่านบอกแล้ว จิตที่พึ่งตัวเองได้ คือจิตที่ เขาเรียกว่าพ้นโลกธรรมทั้ง 8นะครับ ลาภยศสุขสรรเสริญนะครับ มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภนะครับ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ เรา มีสุขมีทุกข์เขาสรรเสริญแล้วเขาก็นินทาเราได้ ถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้เสมอกัน แม้ว่าจะเป็นคนที่พึ่งตัวเองได้ ญาติมิตรพึ่งพาอาศัยได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่หลวงปู่สอน เพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่ได้วิเศษวิเศษโสอะไรก็พยายามนะครับ ที่จะเดินไปตามเส้นทางที่หลวงปู่ท่านสอน แล้วก็อดทน นะครับ ในการที่จะสร้างบารมี เพื่อจะทำให้พวกเราทั้งหลายได้มีโอกาสได้รับใช้หลวงปู่ ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่คุณทำเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอย่างที่เป็นปัจฉิโมวาทของ พระเดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนะครับ วันนี้เรามาตรงนี้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านพร้อมแล้วตรงนี้นะครับ และวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดก็คือวันวิสาขะ ขอกุศลผลบุญทั้งหลายนะครับจงปกป้องพวกเราและนำพาพวกเราให้มีสติมีปัญญานะครับ ที่ทำมาทั้งหมดไม่ได้โกหกครับ ขอให้บุญกุศลที่ผมทำกับหลวงปู่มาทำกับพระพุทธศาสนากฐินพระป่าทั้งหลายสร้างวัดสร้างโรงเรียน สร้างวิหารศาลาทั้งหลาย และมูลนิธิปัญญาธโรที่ดูแลสงฆ์อาพาธและเด็กนักเรียนที่ให้ทุนโรงเรียนในขณะนี้ ซึ่งมี คุณอดิศักดิ์นะครับ กับคุณ สุวรรณาซึ่งเป็นเลขา ดูแลอยู่แล้วก็ให้ทุนเขาทุกปีนั้น ขอให้กุศลนี้เป็นของท่านทั้งหลายนะครับ ให้เป็นสติเป็นปัญญาอย่างที่หลวงปู่บอกมีต้องทำสติให้เป็นมหาสติทำปัญญาให้เป็นมหาปัญญาแล้วเราก็จะพ้นทุกข์กันนะครับ ขอยอดด้วยครับ